เอ้ย เอ้ยเห็นยังไง
เก็บมะม่วงครับ
เจ้าง่วงวะ
ครับ
สวัสดีครับคนไทยในไต้หวันนะครับพี่ พี่น้องนะครับเมื่อนี้ทางหนุ่มบึงกาฬบ้านเฮานะครับจะได้ พาพี่น้อง ทีมงานปิ่นบักม่วงนะครับก็คือขออาม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ ทีมงานครับเดี๋ยวเขาไปน้ำโดย หัวหน้าบ้านอินโดนะครับก็คือไอแรงนะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้เพิ่งกำลังจะปีน
ใช่
งาม งามไม่ฮักกันแล้วกัน
ปล่อยก็เจ้าเบิ่งตีนเด้อ
นะครับมีกล่องเสียวผมนะครับเนาะขวัญกำลังใจของพี่แรงเพิ่นนะครับเนาะพี่เจี๊ยบนะครับเนาะ
ค่ะ
Okay.
อ่าโอ้ยมื้อนี้มาเก็บ มันค่ะกองเชียร์กำลังใจอยากกินบักม่วงหลายๆค่ะ คือบ้านเฮาล่ะของเสียบมาให้มันหายากก็ธรรมดาละค่ะก็ต้องมากินกิน
ครับเนาะบกม่วงนะครับเนาะบกม่วงหน่อย
เด้อคอยงานคอยการเด้อเอาสู้ๆอยู่เป็นกำลังใจอยู่นี่ล่ะเนี่ยอยากกิน
นะครับ เออ เออ
เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม
ตัวพี่เพื่อนน้องเนาะ
ทางใจอืมไต้หวันเพื่อจะหาบักม่วงกินได้ก็ เพื่อนึง
ขึ้นเรามีเทคนิคการปีนนะครับ เอาครับงานที่หนึ่งนะครับเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย รับรับรับเอ้ย นะครับงานที่หนึ่งตกลงมาเรียบร้อยนะครับเล่รับเรียบร้อยนะครับเนาะ งานที่หนึ่งลงมาแล้วนะครับเนาะ โอ้บกม่วงม่วงน้อยวะ
ม่วง
ม่วงน้อย
บ้าน
อืมม่วงน้อยบ้านเฮา
ไปหรือยัง
พากันเห็นยังนี่ พากันเห็นยัง
พากันลักบักม่วงจ้า
เออพากันวักม่วงนะครับอาม่า
มันแตกแล้วนะ
สวัสดีครับอาม่าครับ
แล้วปัญญา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดบ่ พากันเห็นยังนี่ เอ้ย เอ้ยเห็นยังไอ้
เก็บมะม่วงครับ
เจ้าง่วงวะ
ครับ
<laughs> ระวังเด้อ
โอ้
โอ้
ย
ย
ระวังนะ เดี๋ยวฝั่งนู้นดีกว่า
พากันเห็นยัง พากันเห็นยังนี่
อันมาเอาเก็บมะม่วงจ้าลักมะม่วงอันจ้าถ้าของเนี่ยมะม่วงกินสมจ้าไว้กินสมจ้า
โอ้ ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว
จ้าได้หลายแล้วจ้า
ได้หลายแล้ว
ใจบ้า
พากันเห็นยังอ่ะ พากันเห็นยัง ตัวเห็นยังตัว
ช่วยบักม่วง
ตัวพวกม่วงบ่ โอ้ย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 โอ้ ได้ได้หลายแล้วบ่เอ้ย
ยังได้ยังได้หน่อยอยู่ คุณ
อืม
ว่าต้นอีเตี้ยนเต็มต้นอยืนนี่กำลังเอาไม้สิขึ้นไปต่อยค่ะ
อยากฝากอีหยังถึงพี่น้องบ้านเฮาบ่ฝากด้วยล่ะ
โอ้ยมันจุกไม่ยากเลยค่ะผู้ใดสิมากับมาเปล่ามาเงินสวยเงินล้านหายากกันตอนนี้กำลังหาได้ก็เปล่ามา
อืม
เออ
หาตรงไหนตัวนี้สอยเอาขึ้นมะม่วงเสียเออ
<laughs> มาต่อยบังม่วงบ้านเขามีความสุขกันยังแต่เงียบสวดอยู่นี่มันบ่
อืม
มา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 มีหน่อไม้ให้กินบ่ล่ะฮึ
มาค่ะมา หน่อไม้ก็มีค่ะบักม่วงก็มี
เอ้า เจ๊เจ๊ปู
บ่อึดบ่อยาก
ฝากอีหยังถึงพี่น้องบ่
โอ้ โอ้ยฝากถึงอย่ามาเด้อจะคิดฮอดบ้านหลาย
เนี่ยอย่ามาเด้อแต่ก็ได้บ่มา
คิดฮอดบ้าน
มาอย่า
คิดว่าบ้าน
คือตอนบ้าน
นะครับโอ้สามัคคีกันอีหลีนะครับเนาะพี่น้องครับ ต่อสามต่อสี่ขึ้นไปนะครับเนาะสามัคคีกันครับ
เอาลงมาเหรอ
ม่วงกระดกดก
เดี๋ยวนึกว่าจะลงมา
นะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับมีพี่น้องได้ซ้ำนี่นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมกะ อยากฝาก กดติดตาม คลิปหนุ่มการบ้านเฮาในเด้อครับใส่แรงงานในไต้หวันสวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ